สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบ written expression นะครับ กันตามเคยนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยข้อแรกนะครับเอ่อ Notorious host for wheat rust Barbary bush has been banned from many area นะฮะ A host นะครับ host เป็นคำนามตามด้วยเอ่อมี article อะนำหน้าก็ไม่มีปัญหานะครับ Barberry bush ตัวนี้ก็หมายถึงอาจจะเป็นเอ่อป่าพันธุ์พืชอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแบนก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่คำว่า many area นะฮะ many ใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับ นามที่เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้น area ต้องเติม s นะครับ ข้อสองนะครับ lesser นะฮะ lesser เนี่ยเป็น adjective นะครับ เป็น adjective ที่ต้องตามด้วยคำนามนะครับ แต่นะฮะมันมีคำว่า than ตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็นการเปรียบเทียบเนี่ยเราจะใช้คำว่า less นะครับ less than half ไม่ใช้คำว่า lesser than half นะครับ โอเคเนาะคำว่า lesser ตามด้วย adjective เอิ่มคำว่า lesser เป็น adjective ตามด้วยคำนามนะครับ เป็นข้อ A นะครับ Beethoven wrote and นะครับคำที่อยู่หน้าแล้วก็หลัง and เนี่ยมันต้องเป็นคำชนิดเดียวกันนะครับ wrote เป็น verb ช่องสองนะครับ แต่ performance เนี่ยเป็นคำนามเต็มๆเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นช่องสองก็คือ perform ที่เติม ed นะครับ perform ed ข้อสามนะฮะ ข้อสี่แล้วนะฮะ atrophy is a disease in size นะฮะคำว่า size เนี่ยถึงจะเป็นคำนามนับไม่ได้ แต่คำว่า size เนี่ยจะต้องมี specify นะครับ จะต้องมี article นำหน้านะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่า the size นะครับ the size of cells organ tissues สุดท้ายแล้วนะครับ prototype เอ่อ prototypical เอ่อ oboes นะฮะไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ มีศัพท์แปลกๆนะครับ แต่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นของมันคือคำว่า did นะครับ ให้เราจำเอาไว้เลยนะครับ ถ้าเผื่อว่าคำถามเนี่ยมันเอ่อมันไปเอ่อถามเราว่า did เนี่ยถูกหรือเปล่านะครับ ให้เรารู้ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เอ่อทดสอบเราว่าคำว่า did เนี่ยมันถูกใช้เอ่ออย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะใส่คำที่มันควรจะใช้คำว่า make นะครับ แล้วก็เอ่อเอาคำว่า did ไปใส่แทนนะครับคำที่เหมาะสมนะฮะตัวนี้ก็คือ did make a loud noise เพราะว่า noise เนี่ยต้องใช้คำว่า make มันเป็นคำที่คู่กันนะครับ make a loud noise นะฮะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบเป็นข้อ A ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ